วันเด็ดข้าวหัวข้าวหัว ไปประกาศอันนี้ของใครโอ้โหไอ้นี่
โรบิน
ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ
มันอยู่พังฮาศาสตร์มัน
ไอไอซ่าซ่าไอซ่าซ่าชื่อซ่าซ่า
เอออะไรชื่อซ่าซ่า ชื่ออะไรวะ ซีซ่า
ซีซ่าใช่ซีซ่า
ซีซ่าเขียนไงวะตัวซีเหรอ
<chuckles> S ไหม
ตัวซีหรือตัวแซด นี่ไง
อืม
ซีซ่าคาว
ตัวซี ซีซ่าขาว
อ้าว มันนะเร็วเร็ว เสียงหัวเราะ
เสียงจัด
โอ้เสียงหัวเราะ
เสียงหัวเราะอันเนี้ย
อันนี้เรายาก
ตาย
นะครับฟังกันเถอะ เสียงผู้ชายดูทรงเมาเมา ว่ามา รู้ว่าทีดว่ะคล้ายๆทีดนะ
เอ้ยอาจเป็นไปได้อาจจะเป็นทีชก็ได้
มาเชลดีทิชใช่ไหมมันชื่อมัน
ใช่ใช่มาเชลมาเชลดีทีช
นี่ไง ไม่ใช่เหรอมันเป็นเสียงภาคญี่ปุ่นด้วย
ไอเราก็ดูภาคไทยด้วยดิ
เสียงหัวเราะแบบนี้
<laughs>
บากี้ปะลองบากี้ไหม
ลองดูลองดู
บัก ไม่ใช่วะ เสียงหัวเราะมันออกปั่นๆ เสียงโทนแก่ๆด้วย ซิลเวอร์เลลี่อ่ะ ซิลเวอร์เลลี่มีไหม ไม่ใช่แกใครวะ
ใครวะ
ใครวะ
2 hours later.
อยู่กลุ่มหมวกฟางใครเนี่ย จินเบเหรอ <laughs> จินเบ
เอ้ยจินเบ
จะบอกนะว่าจินเบโอ้โห จิน แม่งอยู่ใกล้แค่เอื้อม โอ้โหเดาไปไกลเลย
จะบ้า
จินเบ ก็อย่างว่าเราดูภาคไทยนะ
จินเบนั่นเสียงหัวเราะนายเหรอ
ฉันไม่รู้มาก่อนเลย นะจ๊ะฉันหัวปั่นนะเนี่ย